ลัคนาราศีกรกฎ พระราหูย้ายครั้งใหญ่ ได้เทวีโชค เปลี่ยนได้งานใหม่ดี กลายเป็นเศรษฐีรวยมาก สวัสดีทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่ช่องอาจารย์เกรทเทวาครับ อี พี นี้ครับ เป็นคิวของคนเมื่อนำวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ ไปผูกดวงมาก่อนลัคนาสถิตกรกฎครับ มาฟังได้เลยครับ จะแม่นยำมากๆครับ แล้วก็ต้องบอกข่าวดีเลยนะครับ ว่าดาวราหูท่านจะย้ายวันที่ สามสิบ มีนา นี้แล้วนะครับ อีกไม่กี่วันเองนะครับ และอยู่ไป สิบแปด เดือนหรือปีครึ่งครับ ยาวไปถึง สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้มาฟังกันยาวๆปีครึ่ง ฟังซ้ำๆตลอดได้เลยนะครับ และก็ต้องบอกนะครับว่าการย้ายครั้งนี้ทำให้ดาวราหูท่านได้มีกำลังมีตำแหน่งครองเทวีโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาราชินี ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง เห็นไหมครับ ถ้าใครทำบุญมาก่อนเยอะเนี่ยจะดีนะ เพราะผลบุญเก่าจะส่งให้เราสำเร็จ มีโชค โชคแบบราชินียิ่งใหญ่นะครับ รู้ไว้เลย อืม ต่อมาครับ ดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะครับ จะสถิตอยู่ในภพกัมมะครับ แสดงว่าเราจะโดดเด่นในเรื่องของการทำงาน นี่นะครับ เป็นหลักเลยนะครับ และราหูคือการเปลี่ยนแปลงครับ เพราะฉะนั้นจะมีชาวกรกฎหลายท่านครับ จะต้องปรับต้องเปลี่ยน หรือจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือจากลูกน้องมาเป็นนายตัวเอง มาเป็นอิสระ มาเป็นฟรีแลนซ์นะครับ รู้ไว้เลยครับ นี่คือนาทีของท่านแล้วนะครับ สามารถเปลี่ยนได้เลยครับ เปลี่ยนแล้วจะดีครับ เพราะได้เทวีโชคด้วยนะครับ หรือการงานที่ทำอยู่มันจะมีโชคมีลาภมีอะไรมาสนับสนุน ให้ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น โอ้โห เพราะบอกเลยว่าช่วงปีที่ผ่านมานี่กรกฎลากเลือดครับ โอ้โห แทบไม่รอดจริงไหมครับ แต่บอกเลยครับ เข้าเมษานี้ข่าวดีได้เฮดังๆเลยครับ โดยเฉพาะเรื่องงาน อ่า และแน่นอนครับ มาจากเรือนมรณะนะครับ ถ้าใครที่ได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ จะประสบผลดีมากเป็นพิเศษนะครับ อ่า หรือมรณะแปลว่างานแก้ปัญหา อ่า พวกช่าง อ่า ซ่อมแก้ปรับปรุงตกแต่งต่อเติมรีโนเวท ทำไปเลยครับ อันนี้จะยิ่งดีครับ หรือเป็นงานที่เราเคยทำมาก่อนก็ได้ในอดีตแล้วก็ไม่ได้แล้วหยุดทำไม่ได้กลับมาทำใหม่ แหม มรณะคือไม่ได้ของใหม่ครับ ของเก่าๆ ของคุ้นเคย งานที่คุ้นเคย จะกลับมาให้โชคให้ลาภ ให้เราประสบความสำเร็จเพิ่มมากขึ้น แล้วก็นำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองไงครับ และดูดาวพฤหัสครับ ก็จะย้ายวันที่ แปด เมษาไปอยู่ในภพสุภะอีก ทำให้เราประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองพบทางที่ใช่อย่างแน่นอนครับ และทางที่ใช่ทางหนึ่งนั่นก็คือ โลกออนไลน์ไฮเทคเทคโนโลยียิ่งใครทำด้านคอมพิวเตอร์ไอทีอยู่แล้วสำเร็จปังปุริเย่แน่นอน แต่ถ้าใครไม่ได้ทำก็มาประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับ โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นโซเชียล Facebook Instagram ไลน์ TikTok YouTube อะไรแบบนี้นะครับ ข้อมูลพื้นฐานแบบนี้ต้องมาประยุกต์ใช้มากขึ้นนะครับ แล้วจะทำให้เราเนี่ยเป็นเทวีโชคคืออะไรครับ เหนื่อยน้อยลงสบายมากขึ้นเข้าถึงผลงานดีขึ้น แต่เหนื่อยน้อยลงอะไรแบบนี้ครับนะถ้าโดดเด่นภาคกลางคืนด้วย หลังพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วเช่นหลังหกโมงเย็นไปแล้วเนี่ย จะมีการมีงานมาอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายเลยนะครับทำแล้วจะดีมากครับ แต่ก็ต้องบอกนะครับไม่ได้ส่งผลดีแบบ เปรี้ยงป้างปุ๊บปั๊บฉับพลันครับ เพราะยังมีดาวมฤตยูลอยอยู่ แต่ข่าวดีคือดาวมฤตยูจะย้ายมาที่เจ็ดเดือนเจ็ดนี้แล้วครับ อีกสามเดือนเห็นไหมครับ ก็จะย้ายมาอยู่ราศีพฤษภไม่เกี่ยวข้องกันแล้วครับ เพราะฉะนั้นดาวราหูความเป็นเทวีโชคจะส่งผลกำลังให้ตัวเราได้อย่างเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยในเรื่องของการงานมากขึ้น ปรับเปลี่ยนทำแล้วดีลุยได้เลยนะครับ ตรงนี้ และที่สำคัญครับ อันนี้คือดาวจรนะครับ แต่ยังมีดาวพื้นดวงเกิดอีกท่านว่าดาวราหูเราเนี่ยยังสถิตได้อีกสิบสองราศีสิบสองเรือนภพอีกสิบสองความหมายครับ จะเป็นเช่นไรใครรู้แล้วติดตามชม ใครยังไม่รู้นะครับ ไปเข้าเว็บนะครับ พิมพ์คำว่าผูกดวงลัคนานะครับ แล้วเราก็ไปผูกเลยครับ แล้วก็มาดูว่าเราลัคนากรกฎไหม แล้วก็มาดูที่เลขแปดดาวราหูอยู่ตำแหน่งไหนราศีไหนนะครับ มาฟังกับอาจารย์เกตเทวา ได้เลยครับ อ่าเริ่มต้นนะครับ ดาวราหูตอนเกิดสถิตราศีมีนครับ ก็ต้องบอกครับว่าราหูเดิมเราอยู่ในภพสุภะภพที่ดีครับ เห็นไหมไอ้อย่างนี้แหละครับ พื้นดวงเดิมดีจรมาดีเทวีโชค อันนี้สำเร็จแน่นอนนะครับ ได้ปรับได้เปลี่ยนได้เจริญรุ่งเรืองเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง และราหูไปเจอกับดาวพฤหัสอีกพฤหัสกับราหูคู่ค้าขายครับ ก็จะมีเกณฑ์ซื้อมาขายไปคล่องขึ้นครับ จะคึกคักจะขายดีจะมีโชคใครที่ทำเกี่ยวกับผู้หญิง จะโดดเด่นมากเป็นพิเศษ หรือทำอะไรให้มีผู้หญิงหรือสตรีเป็นสื่อกลางเป็นสะพาน เป็นตัวช่วยเป็นคนช่วย ไม่จะเป็นแม่ เป็นพี่ปานาอาเป็นเพศหญิงญาติพี่น้อง หรือ แฟนที่เราเป็นผู้หญิงหรือใจเป็นหญิงได้หมดนะครับ เพื่อนที่ใจเป็นหญิงได้หมดเลย อันนี้สำเร็จแน่นอนครับร่ำรวยครับ ต่อมาครับ ดาวราหูสถิตราศีเมษตั้งแต่เกิดครับและจรมา ก็เป็นเทวีโชคก็คือเป็นตั้งเทวีโชคมาตั้งแต่เกิดอันนั้นอันนี้ดีอยู่แล้วครับทำอยู่แล้วทำต่อไปหรือจะขยับขยายอ่าไปต่างแดนขยายประเทศ ทำแก้ไขแก้ปัญหาตกแต่งต่อเติมอ่ามีซิกแซกพลิกแพงอยู่แล้วทำต่อไปเลยครับ แล้วจะดีแล้วจะสำเร็จรุ่งเรืองร่ำรวยครับ อันนี้ดีอยู่แล้วดีต่อไปครับ อ่าต่อมาครับ ดาวราหูเดิมสถิตราศีพฤษภครับ ตั้งแต่เกิดนะครับ ได้ตำแหน่งเป็นนิจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่านิดคือไม่มีกำลังอ่อนแรงครับจรมาเป็นเทวีโชคก็จะได้ไม่เท่าคนอื่นแต่ถามว่าทางแก้ทำยังไงทางแก้ก็คือว่า เราจะต้องทำเป็นสองเท่าสามเท่านะครับอันเนี้ยถึงจะดีนะครับแล้วจะได้เท่าคนอื่นไงจะได้มีโชคไงคือต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นแต่พื้นดวงไปอยู่ในภพลาภะก็แปลว่าจะมีโชคมีลาภอยู่แล้วขอให้มุ่งมั่นตั้งใจหรือจะเปลี่ยนแปลงทำได้ก็จะยิ่งดีครับก็จะมีโชคมีลาภมากขึ้นครับอืม ต่อไปครับ เนี่ยแหละครับดาวราหูเดิมสถิตราศีเมถุนภพมรณะครับมาตั้งแต่เกิดเนี่ยอันนี้เหนื่อยครับเพราะว่า เรียกว่าอยู่ในภพวินาศไงเห็นไหมเพราะฉะนั้นจะทำอะไรทีเนี่ย จะต้องเหนื่อยเป็นสองเท่าสามเท่าเช่นเดียวกันครับไปทำเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนแก้ปัญหาออนลงออนไลน์เอามาใช้เยอะๆอันนี้จะดีนะครับ นะอันนี้ให้รู้ไว้มันเป็นแบบนี้นี่เอง นะครับต่อมาครับราหูเดิมสถิตราศีกรกฎนะครับ ทับตัวเรามาตั้งแต่เกิดครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมรณะทับตัวครับ แปลว่า จะเดินทางหรือดวงนี้จะอยู่ต่างถิ่นต่างประเทศอยู่แล้วก็ได้อ่าเพราะนั้นทำต่อได้เลยครับดาวมาลอยอย่างเงี้ยดีเป็นคนจะต้องเดินทางไม่อยู่กับที่ก็จะต้องเปลี่ยนเพราะนั้นถึงเวลาอันนี้เปลี่ยนแน่นอนครับเปลี่ยนแล้วเจริญรุ่งเรืองเปลี่ยนแล้วได้โชคได้ลาภได้ความสำเร็จครับ ยินดีด้วยนะครับ ต่อมาครับ ดาวราหูเดิมครับ นะสถิตราศีสิงห์ครับมาตั้งแต่เกิดครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นประเกษตรครับก็เรียกว่าราหูค้นทรัพย์ด้วยนะครับเห็นไหมพื้นเดิมเนี่ย มีมุมเกี่ยวกับการเงินเพราะฉะนั้นเป็นเทวีโชคครั้งนี้ก็มีสัมพันธ์กับการเงินด้วยนะครับตรงนี้ อ่าสอง ต้องทำเหนื่อยกว่าคนอื่นนะครับคนอื่นเขาห้าสิบบวกห้าสิบเขาได้ร้อยครับของเราเป็นห้าสิบบวกสิบบวกห้าบวกสิบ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 บวกห้าไปเรื่อยๆครับก็ได้ร้อยเช่นเดียวกันเห็นไหมครับถ้าอย่างนี้ต้องเหนื่อยต้องยอมสู้ยอมแลกครับหรือใช้ออนไลน์มาใช้เยอะๆครับจะดีครับนะ ต่อไปครับดาวราหูเดิมครับสถิตราศีกันครับมาตั้งแต่เกิดอันนี้ต้องฝากเลยนะครับเพราะไปอยู่ในเรือนสหัชชะระวังเรื่องเพื่อนนะครับไม่ควรทำธุรกิจร่วมกับเพื่อนครับนะหรือให้เพื่อนยืมเงินอะไรแบบนี้นะเพื่อนจะไม่ค่อยจริงใจนะต้องรู้ไว้ก่อนนะสองคือ เดิมไปอยู่ในเรือนสหัชชะเนี่ยเห็นไหมเป็นเรือนแห่งการเจรจาติดต่อโซเชียลออนไลน์แสดงว่าถ้าเรามาประยุกต์ใช้ ในตอนนี้ไปถึงอีกปีครึ่งเนี่ยรับรองครับจะเกิดโชคลาภความสำเร็จติดต่อเพศหญิงเยอะๆครับแล้วจะดีครับอ่าดีใจด้วยครับอันนี้ถือว่าจรมาดีเลยนะครับ ต่อมาครับดาวราหูเดิมครับ ได้ราชาโชคครับเพราะอยู่ในราศีตุลจรมาเป็นเทวีโชคอ่ะอันนี้เดิมดีจรดีดีแน่นอนครับปรับเปลี่ยน ดีต่างประเทศดีอาจจะมีเกี่ยวข้องกับพันธุด้วย พ่อแม่ญาติพี่น้องจะมาส่วนช่วยในเรื่องของการทำงานให้ประสบความสำเร็จและดวงนี้เป็นดวงที่ไม่ค่อยได้อยู่กับที่บ้านอยู่แล้วต้องเดินทางเพราะนั้น เดินทางเยอะๆต่อไปได้เลยครับแล้วก็จะประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภมีเงินมีทองครับ ต่อไปครับ ดาวราหูเดิมครับ อยู่ในราศีพิจิกครับมาตั้งแต่เกิด อันนี้ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด แปลว่ายิ่งใหญ่ทรงพลังมาก เพราะฉะนั้นได้เทวีโชคก็จะได้มากกว่าคนอื่นครับ และเมื่อเรารู้ขนาดนี้นะ ถ้าเราทำเท่าเดิม เราก็ได้มากอยู่แล้ว แต่ถ้าเรารู้ก่อนรวยก่อนก็คือ เราก็ทำมากกว่าเดิมไปเลยสองเท่า เราก็จะได้มากเป็นสองเท่า สมมติเดิมได้ร้อยล้านก็จะได้มาเป็นสองร้อยล้านหรือพันล้านได้เลยนะครับ ตรงนี้นะแล้วมีโชคก็เสี่ยงโชคกับผู้หญิงก็ได้ เพราะไปอยู่ในภพปุตตะอาจจะมีมุมชอบการเสี่ยงโชค หรือลูกบริวารนะครับ จะพาให้โชค เพราะนั้นกระจายงานให้บริวารทำได้เลยนะ แต่ต้องระวังด้วย เพราะดาวราหูเนี่ยเป็นดาวที่เขาเรียกว่าไปอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยอาจจะทำให้ลูกน้องเข้าๆออกๆหรือจะตุกติกโกงเราได้แต่เก่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมีการมอนิเตอร์ติดตามตรวจสอบนะ แล้วเราก็จะผ่านได้แล้วก็จะได้บริวารดีๆมาช่วยเหลือในเรื่องการงานทำให้ประสบความสำเร็จได้โชคได้ลาภและเป็นเพศหญิงด้วยยิ่งดีครับ ต่อไปครับ ดาวราหูเดิมครับ ไปสถิตราศีธนูมาตั้งแต่เกิดครับ อันนี้อยู่ในภพอลิครับ อลิคือแก้ปัญหา แก้ไข เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงนี้ต้องไป ทำงานแก้ปัญหาตกแต่งต่อเติมเพิ่มเติมของมือสอง second hand second use ของจากต่างประเทศทำไปเลยครับ แล้วจะดีนะ จะมีปรับมีเปลี่ยนอะไรก็ทำได้นะครับ จะมีโชคแปลว่าที่ผ่านมาเหนื่อยมากลากเลือด แต่ตอนนี้จะเริ่มเบาขึ้น ดีขึ้นสำเร็จได้ง่ายขึ้นครับนะอันนี้ก็ยินดีด้วยนะ แต่ต้องมาสายแก้ปัญหาครับแล้วจะดี ต่อไปครับ ดาวราหูเดิมครับ สถิตราศีมังกรได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันฉงเฉง โอ้โห อันนี้ก็เหนื่อยลากเลือดมาตั้งแต่เกิดนะครับ แต่ก็ข่าวดีคือตอนนี้ดาวเสาร์ก็โคจรอยู่ราศีมังกรเนี่ย เสาร์กับราหูเป็นคู่มิตรใหญ่ไง ก็แปลว่าก็จะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ให้รู้ไว้ก่อนว่าอยู่ในเรือนคู่ครองเนี่ยไม่ควรทำอะไรร่วมกับคู่ ร่วมกับ หุ้นส่วนนะครับทำคนเองทำคนเดียวดีกว่านะครับแต่ที่สำคัญตอนนี้จอมันอยู่ในเรือนกรรมะ ก็แปลว่าจะมีคนมาชวนทำธุรกิจเจรจาติดต่อได้เทวีโชคอ่ะอันนี้ถือว่าดีนะครับ ที่เหนื่อยมากก็จะเหนื่อยน้อยลงนะครับทำแล้วก็ใช้ออนไลน์เยอะๆเพราะดวงนี้เป็นคนเก่ง ช่างสังเกตเจรจาจับผิดเก่งอยู่แล้วนะครับ ก็ทำต่อไปเลยครับ อันนี้จะส่งผลดีให้กับตัวเรานะครับ หรือจะมีเกณฑ์ขยับขยายเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนได้เลยครับ อ่าและสุดท้ายครับ ดาวราหูเดิมครับ ไปสถิตอยู่ในราศีกุมตั้งแต่เกิดได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ดวงนี้ก็เป็นดวงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเชื่อเหอะถ้าใครถูกดวงมาอย่างนี้นะ อยู่ต่างประเทศอยู่แล้ว หรือทำเกี่ยวกับต่างชาติอยู่แล้วนะครับ เดินทางบ่อยอยู่แล้ว แล้วจอมาเป็นกรรมะได้เทวีโชค อันนี้คือดีงามครับ ได้เปลี่ยนงาน ได้ขยายงาน ได้งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศทำไปเลย เกี่ยวข้องกับเพศหญิง มีผู้หญิงเป็นสื่อกลางเป็นสะพาน จะมีโชคมีลาภสำเร็จมากขึ้น อ่า อันนี้ก็ถือว่ายินดีด้วยนะครับ ถ้าใดฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องอาจารย์เกตเทวาและกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดไว้ได้เลยนะครับเพราะ ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับแล้วใครกดติดตามกดกระดิ่งทันทีนะครับอาจารย์เกตเทวานะครับก็ขออวยพรให้ผลบุญที่ทำมาในอดีตเนี่ยจนถึงปัจจุบันให้ท่านที่ทำแบบนี้นะครับรวยมากๆมีเทวีโชคมีโชคมีลาภสำเร็จสมหวังในทุกเรื่องและตลอดไปครับ และก่อนจากกันไปนะครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลครับ อ่ามีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้นะครับให้เลือกสีนี้ตลอดเลยนะครับคุมโทนนี้เลยนะครับจะสำเร็จร่ำรวยเร็วขึ้นครับ และสามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับจะได้ไปฟังคลิปอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องครับฟังแล้วจะได้แม่นยำครับรู้ธาตุรู้เรื่องสู่ความมั่นคง และบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลไม่พอนะครับไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงตรงนี้นะครับและอธิษฐานขอพรทำบุญไปเลยครับจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับ และสุดท้ายครับนำไปเป็นเวชฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจนดวงแข็งมันมีเทพเทวาคุ้มครองตลอดเวลาแล้วก็มีลูกค้าสั่งไปนะครับบอกว่าไปเสี่ยงโชคแล้วก็ถูกอีกครับเห็นไหมครับดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับทักมาใน ไลน์ แอส ไซ เกตเทวาหกห้า ทักว่าสั่งภาพดวงพิมพ์ชื่อวันเดือนชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีเกิดพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดครับ แล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาทันทีได้เลยนะครับ แล้วก็ใครทำครบก่อนจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนนะครับ และก่อนจากกันไปครับ ใครอยากดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาเป็นการบุคคลครับยินดีครับเพราะดูดวงแม่นยำต้องดูดาวพื้นดวงเกิดสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะแม่นยำมากจะบอกได้ทุกอย่างว่าจะแก้ยังไงต้องทำแบบไหนหรือช่วงเวลาไหนถึงจะดี
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจ เปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูก บริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ at sign เกรทเทวาหกห้านะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา